สวัสดีค่ะ วันนี้คุณสุจะนำเสนอตัวลายอ่า ตัวลายมะลิลอยนะคะมะลิลอยเนาะ ตัวนี้อกสามหกนะคะ อกสามหกเนาะ เดี๋ยวคุณสุขยับนิดนึง ใส่ซับสีขาวตัวนี้ยาวยี่สิบสามนะคะ ยาวยี่สิบสามเนาะ แขนก็สิบแปด สิบแปด ยาวสิบแปดนะคะ นะคะมะลิลอย พอดีคุณสุให้น้องน้องน้องเขา ถักลองมาผลงานเขามาโชว์ผลงานเขานะคะ มาโปรโมทให้เขาก็เลยบอกน้องเขาบอกว่าให้ลดอ่ะตรงนี้ดอกมันแน่นให้เป็นโซ่ก่อนวิ่งโซ่ก่อนเขาก็โอเคนะคะ ก็ ถือว่า งานใช้ได้ เพราะว่าใช้ไหมคุณสุถักแล้วก็ใช้เข็มเดียวกันกับที่คุณสุถักนะคะ หลังเข็มเขาก็โอเคนะคะ ถือว่าเขาทำใช้ได้แต่คุณสุ ก็แนะนำเขาบอกว่าให้ ให้อ่า ไปกลับให้เยอะกว่านี้ประมาณสองดอกนะคือเจ็ดรอบอ่าตอนนี้เขาถักไปกลับคือดอกเดียวมันก็เลยทำให้ แต่ถ้าถามว่าสำหรับคนตัวเล็กคนตัวสามห้าสามหกมันก็โอเค ถ้าคนตัวใหญ่ขึ้นมันจะยากนะครับ คือคนตัวใหญ่เวลาคอก็ต้องให้มันลึกกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะ ส่งให้ลูกค้าเนาะ สุก็เก็บภาพมาให้ มาเล่าสู่กันฟังเนาะมาเล่าสู่กันฟังก็คุยกันกับคุณสุแบบคนชอบถักนะคะ อันนี้คือ ก็คือดอกมะลิลอยนะคะแล้วใส่ก็เก๋ๆมันดอกไม้มันอยู่ตามตัวเรา <laughs> ใส่เก๋ๆนะคะ โอเค เอามาให้ชมสักหนึ่งนาทีสองนาทีนะคะ น่าจะโอเคอยู่นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ